พระเอกลิเกชื่อดังสารภาพเคยคิดมีเมียอีกคนได้โอกาสที่ไม่ควรได้สร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันสุดอบอุ่นสำหรับครอบครัวของพระเอกลิเกชื่อดัง เอ ไชยามิตรชัย และภรรยาหนูนา โดยเราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมพากันทำบุญทำงานชีวิตแฮปปี้มากๆเลยล่ะค่ะ กว่าพวกเขาจะมาถึงวันนี้ ทั้งคู่ก็เคยผ่านอุปสรรค และหนุ่มเอเองก็เปิดใจเคยนอกใจภรรยาไม่คิดว่าจะได้รับโอกาส โดยหนุ่มเอ ไชยาได้เล่าผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี เจ็ดสิบเก้า ตอนหวิดบ้านแตก เอ ไชยาขอมีเมียเพิ่ม โดยมีบางช่วงบางตอนเล่าว่า ถามว่าช่วงคบกับแฟนใหม่ๆ มีผู้หญิงเข้ามาจีบไหม ก็มี มันคุยเพื่อนเนื้องาน หัวเราะ รับสายเขาก็เข้าใจว่าคนดูรุ่นใหญ่ ผมออกไปหน้าห้องนอน เขาไม่ถามและไม่เคยไปไหนมากลับกี่โมง จนเคยถามเขา คุณเคยห่วงผมบ้างไหม เขาเข้าใจว่าอาชีพเราเป็นแบบไหน มันก็มีนอกลู่นอกทางที่เรารู้สึกผิดมากๆ เขานอนบนเตียง ผมออกไปคุยข้างหน้า คุย สามถึงสี่ ชั่วโมง บลาบลาบลา ก็ประมาณ สองถึงสาม คน เคยแอบคิดขอมีเมียอีกคน เมียน้อยอย่าหวงเมียหลวงอย่าหึง รักของพี่ซาบซึ้ง พี่ไม่ได้แกล้งเสกสรร เขารู้ทำไมจะไม่รู้ จนกระทั่งเขาไม่พูดอะไรเลย ผมได้โอกาสที่ไม่น่าจะได้ ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่า หรืออะไรที่ทำให้ชีวิตคู่เราอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน